แบบนี้นะครับ ผมซื้อถึง สามพันห้าร้อย นะครับ นี่คือแบงค์ห้าสิบนะครับ กาญจนานะครับ ข้อสังเกตที่มีมูลค่าถึง สามพันห้าร้อย ก็คือ เลขจะเป็นเลขศูนย์แบบนี้นะครับเพื่อนๆ พิมพ์ว่าตัวอย่างนะครับจำง่ายๆ ไม่ต้องจำเลขก็ได้ครับจำคำว่าตัวอย่างนะครับ ถ้าเป็นแบงค์ห้าสิบรุ่นนี้นะครับ ผมประกาศรับซื้อถึง สามพันห้าร้อย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบงค์สิบแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันนะครับ พิมพ์คำว่าตัวอย่างแบบนี้นะครับ มีมูลค่านะครับ บางใบถึงหมื่นเลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับ กราบสวัสดีครับ ผมปุ้นเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะประกาศรับซื้อนะครับแบงค์ห้าสิบใบนี้นะครับ ในราคา สามพันห้าร้อย นะครับ เพราะอะไรถึงรับซื้อถึง สามพันห้าร้อย นะครับ จากหน้าแบงค์ห้าสิบเนี่ย ผมซื้อถึง สามพันห้าร้อย ก็เพราะว่าคำว่าตัวอย่างนั่นเองนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ตัวเลขจะเป็นเลขศูนย์หมดเลยครับ ก่อนที่เขาจะประกาศใช้แบงค์พวกนี้นะครับ เขาจะผลิตแบงค์ตัวอย่างออกมาก่อนนะครับ เผื่อเพื่อนๆมีนะครับ ผมซื้อจริงนะครับ ใบละ สามพันห้าร้อย นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบงค์ห้าสิบนะครับ แบงค์สิบ แบงค์ยี่สิบ แบงค์ร้อย แบงค์ห้าร้อย แบงค์พันก็ได้นะครับ ข้อสังเกตก็คือตัวอย่างนั่นเองนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ยังไงนะครับ ผมปุ้นเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับ ก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ